มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่สอง เจอทั้งฝนทั้งหนาว เตรียมรับมือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวชมภารีชมพูรัตน์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเรื่อง ฝนตกหนักบริเวณทางภาคใต้และก็มีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคใต้ตอนล่างนั้นจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุม ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ รวมทั้งมีลมแรงจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมไปถึงอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้ง และมีลมแรงระยะนี้นะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ